ประเทศลาวได้อันดับที่9 5ของประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกจาก1 5 0ประเทศเมื่อบุรุษมานี้ได้มีการรายงานของประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก โดยองค์การสหประชาชาติหรือว่า UN ประจำปี2002จาก150ประเทศและประเทศล่าวแม้นได้อันดับที่9 5ของประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก รวดดังก้าจะเป็นการสอบถามความรู้สึกของประชาชนว่ามีความสุขน้อยหลายเท่าใดรวมถึงข้อมูลทางเศรษฐกิจและสังคมเป็นต้นแม้น GDP นับได้ว่าเป็นการจัดอันดับที่สําคัญและหลายคนทั่วโลกใหความสนใจเป็นพิเศษนะครับหัหวประเทศตนเองอยู่ในอันดับที่เท่าใด แสดงให้เห็นถึงระบบการเมืองและการเป็นอยู่จนไปถึงเศรษฐกิจของประเทศและประเทศใดที่อยู่อันดับที่ดท้ายก็อาจจะเป็นอีกวิธีนึงที่จะเห็ให้ประเทศนั้นพัฒนาปรปับปรุงและแก้ไขให้ประเทศตนติดอันดับตน้ตนๆของโลกส่วนประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกนั่นก็คือประเทศฟินแลนด์ ซึ่งได้ค่องแซมมา5ปีติดต่อกันแล้วและหลายประเทศทั่วโลกก็เห็นดีที่จะให้ประเทศนี้ติดอันดับหนึ่งมาตลอดเพราะโครงสร้างประเทศฟิแนแลนด์เกือบทุกด้านล้วนแต่มีความสุขเจริญพัฒนา คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับท่านใดที่เบ่งคลิปนี้อยู่หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ้าให้คลิปนี้ต่อไปขอขอบใจสำหรับการติดตาม